สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูปากกาหมึกซึม Pilot Prera สีใหม่ล่าสุด และเทียบกับสีเก่าว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูคอนเซปต์ของสีที่เขาออกมาในครั้งนี้กันก่อนเลย คอนเซปต์ของสีในครั้งนี้เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในคาเฟ่ที่ตกแต่งเอาไว้อย่างหรูหรา มีแสงไฟสลัวๆกับบรรยากาศที่อบอุ่น และรอบๆข้างรายล้อมไปด้วยสิ่งที่เราชื่นชอบ พอตีคอนเซปต์มาเป็นสีของปากกาทั้งสี่สีแล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรอให้ Pilot Prera ทำมานานเนี่ยก็คือตัวกล่องใส่นะครับในที่สุดเขาก็ทำกล่องใส่มาสักที ซึ่งผมคิดว่าปากกาที่ราคาเท่าเนี้ยควรจะมีกล่องใส่มาตั้งนานแล้ว ตัวกล่องเนี่ยเขาจะทำมาเป็นดีไซน์เดียวกับของ Pilot Kakuno เลย แล้วก็มีไอเทมอีกหนึ่งชิ้นที่ปกติแล้วรุ่นเก่าเขาจะไม่ได้ให้มา ก็คือตัวหลอดหมึกที่ปกติแล้วรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะให้มาด้วย ก็จะดีสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ชำนาญในการใช้ตัวสุ่มหมึก ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังมีแถมคอน สี่สิบ มาให้เหมือนเดิม ส่วนขนาด nib เขาก็จะมีให้เลือก สอง ขนาดก็คือ F กับ M จะยังไม่ได้มี nib ซี เอ็ม มาเหมือนกับรุ่น Elo I สำหรับสายเขียน calligraphy เนี่ยก็ยังคงต้องเป็นรุ่น Elo I นะครับ นอกจากสีแล้วก็เหมือนว่าจะไม่มีส่วนไหนที่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ แต่ผมเจออยู่จุดหนึ่งที่เหมือนเขาพัฒนามาให้มีความ smooth ขึ้น ก็คือในส่วนของฝา ตอนที่ผมได้ลองเปิดครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปิดง่ายขึ้น ในรุ่นเก่าเนี่ยตัวฝามันจะให้ความรู้สึกที่หนืดกว่านิดนึง ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าคิดไปเอง แต่พอเอามาสลับกันใส่แล้วฝาตัวใหม่เนี่ยมันลื่นกว่าจริงๆ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าในการกันลมเนี่ยรุ่นเก่ามันจะกันได้ดีกว่าหรือเปล่า อาจจะต้องลองใช้งานและสังเกตดูก่อน ซึ่งนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเทียบสีของปากกากับสีของ Pilot Iroshizuku ว่าสีไหนเนี่ยมีความเข้ากันมากที่สุด แล้วผมก็จะเลือกใช้สีนั้น และสีที่มีความคล้ายกับสองด้ามนี้ที่สุดเนี่ยก็คือสีลิกะกับโมมิจินะครับ คือพอใช้สีที่เข้ากับตัวด้ามแล้วเนี่ยมันมีความฟินมากๆ ส่วนความรู้สึกในการเขียนเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่ามีความลื่นมากๆสไตล์ nib Pilot ถ้าใครอยากดูรีวิวตัวนี้แบบเต็มๆ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจพิกัดก็อยู่ที่ตะกร้าในช่องผม เป็นไงบ้างครับทุกคนสีเนี่ยเข้ากันมากๆ ดูแล้วรู้สึกมันสวยเข้ากันไปหมดสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ